Podcast Coach A Easy Money หนังสือพ่อไม่รวยก็รวยได้ ผู้เขียน Brian Tracy ผู้เขียน Eat That Frog กินกบตัวนั้นซะ เคล็ดลับ 21 ข้อที่จะพลิกชีวิตคนธรรมดา บ้านไม่รวย ให้เป็นมหาเศรษฐี ด้วยสมองและสองมือของเราเอง เคล็ดลับความสำเร็จ 5. มุ่งมั่นที่จะเป็นเลิศ คุณภาพชีวิตของคุณถูกกำหนดด้วยความมุ่งมั่นที่จะเป็นเลิศของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำงานสายใดก็ตาม วินส์ ลอมบาร์ดี จงตั้งปณิธานเสียแต่วันนี้ว่าจะทำสิ่งที่คุณทำให้ยอดเยี่ยมสุดๆ จงตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองว่าจะเข้าไปอยู่ในกลุ่ม 10% บนยอดพีระมิดในสายงานของคุณให้ได้ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่ก็ตาม การตัดสินใจที่จะทำสิ่งที่ทำอยู่ให้เก่งแบบสุดๆ นั้นอาจเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณเลยก็ว่าได้ เพราะผู้ประสบความสำเร็จเกือบทุกคนล้วนเป็นคนที่เชี่ยวชาญอย่างมากในสาขาอาชีพของตน จำไว้ว่าไม่มีใครเก่งไปกว่าคุณ และก็ไม่มีใครฉลาดไปกว่าคุณด้วย ทุกคนที่อยู่ในกลุ่ม 10% บนสุดของพีระมิดล้วนเริ่มต้นจากกลุ่ม 10% ล่างสุดของพีระมิดด้วยกันทั้งนั้น ทุกคนที่ทำได้ดีในปัจจุบันต่างก็เคยทำได้แย่มาก่อน ในเมื่อมีคนจำนวนนับไม่ถ้วนเคยทำได้ แล้วทำไมคุณจะทำไม่ได้ ต่อไปนี้คือสุดยอดกฎที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นก็ต่อเมื่อตัวคุณดีขึ้นเท่านั้น และเนื่องจากตัวคุณดีขึ้นได้โดยไร้ขีดจำกัด คุณก็ย่อมทำชีวิตของคุณดีขึ้นได้โดยไร้ขีดจำกัด เช่นเดียวกัน การตัดสินใจที่จะทำสิ่งที่คุณทำอยู่ให้ยอดเยี่ยมสุดๆ เพื่อพาตัวเองไปสู่ 10% บนสุดยอดพีระมิดในสาขาอาชีพของคุณ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณ และเป็นกุญแจดอกสำคัญไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ นอกจากนี้ยังนับว่าเป็นรากฐานอันมั่นคง ที่จะช่วยให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง นับถือตัวเอง และภาคภูมิในตัวเองมากขึ้นด้วย เมื่อคุณมีความเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณทำ คุณจะรู้สึกดีกับตัวเองอย่างเหลือเชื่อ ความเป็นเลิศจะส่งผลกระทบต่อบุคลิกภาพโดยรวมของคุณ รวมทั้งส่งผลต่อความสัมพันธ์ทั้งหลาย ระหว่างคุณกับผู้อื่นด้วย คุณจะรู้สึกเป็นสุขและภูมิใจเมื่อพบว่าตัวเองอยู่บนยอดพีระมิดในสาขาอาชีพของคุณ ต่อไปนี้คือหนึ่งในคำถามสำคัญที่สุดเท่าที่คุณจะถามและตอบในชีวิตการทำงานของคุณ นั่นคือถ้ามีทักษะสักอย่างที่เมื่อฉันฝึกฝนและทำได้อย่างยอดเยี่ยมสุดๆแล้ว จะส่งผลกระทบในทางบวกต่อชีวิตของฉันมากที่สุด ทักษะนั้นน่าจะเป็นอะไร ถึงแม้ว่าคุณจะไม่สามารถเก่งกาจไปเสียทุกเรื่องได้ในทันทีทันใด แต่คุณสามารถระบุทักษะหนึ่งอย่างที่จะส่งผลดีต่อคุณมากที่สุด แล้วจึงทุ่มเทหมดใจให้กับการพัฒนาทักษะนั้นๆ จงกำหนดให้มันเป็นเป้าหมาย เขียนลงบนกระดาษ กำหนดเส้นตาย วางแผน และลงมือพัฒนาตัวเองด้านนั้นให้เก่งขึ้นทุกๆวัน แล้วคุณจะไม่เชื่อสายตาตัวเองว่า ความมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศที่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตของคุณมากแค่ไหน แค่ความมุ่งมั่น ในแง่นี้เพียงอย่างเดียวก็ช่วยให้คุณกลายเป็นเศรษฐีที่สร้างฐานะขึ้นมาด้วยตัวคุณเองได้แล้วค่ะ จงทำให้ตัวเองเป็นเลิศในสิ่งที่คุณทำค่ะ เมื่อคุณมีสาขา คุณทำงานสาขาอาชีพอะไรก็ตาม ให้ติดท็อป 10 ในสาขาของคุณค่ะ ในงานมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้คุณทำในงานที่คุณทำอยู่ในปัจจุบัน ให้ระบุด้านสำคัญออกมา งานด้านใดที่คุณต้องทำให้ดีเยี่ยมสุดๆ เพื่อก้าวขึ้นไปสู่ยอดพีระมิดในสาขาอาชีพของคุณ จุดแข็งและจุดอ่อนของคุณอยู่ตรงไหน จงเริ่มต้นวางแผนที่พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นในด้านใดด้านหนึ่ง ซึ่งจะส่งผลกระทบในทางบวกต่อคุณมากที่สุดค่ะ และนี่นะคะคือเคล็ดลับข้อที่ 5 ค่ะ จงทำให้เป็นเลิศค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของ เอเองนะคะ ก็จะเอาบทความดีๆ แง่คิดดีๆ รีวิวหนังสือ วันนี้เอารีวิวหนังสือพ่อไม่รวยก็รวยได้มาฝากนะคะ เอมีลิงก์หนังสือให้ด้วยนะคะ ก็ไปดูได้นะคะ ในลิงก์หนังสือเล่มนี้นะคะ พ่อไม่รวยก็รวยได้ เคล็ดลับที่จะทำให้คุณเป็นมหาเศรษฐี การอ่านหนังสือคือการพัฒนาตัวเองที่ง่ายที่สุดค่ะ และถูกที่สุดค่ะ เมื่อคุณอ่านหนังสือความคิดของคุณจะเปลี่ยน แนวความคิดของคุณจะเปลี่ยน การที่เราอ่านเองอาจจะไม่เหมือนกับที่คุณฟัง A ก็ได้นะคะ คุณฟัง A คุณได้แง่คิด ในสิ่งที่ A พูด ในสิ่งที่ A ทำคลิปให้ แต่ถ้าคุณอ่านเอง คุณอาจจะได้แง่คิดที่แตกต่าง การพัฒนาตัวเองที่ดีที่สุดคือการอ่านหนังสือค่ะ ถ้าคุณอ่านหนังสือ เคล็ดลับของคนที่เป็นมหาเศรษฐีส่วนใหญ่ อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองค่ะ เพราะการอ่านหนังสือคือการพัฒนาตัวเองที่ง่ายที่สุด ฝากไว้นะคะ ใครที่อยากอ่านหนังสือ ไม่มีเวลาที่จะไปร้านหนังสือนะคะ ก็จะมีร้านหนังสือออนไลน์นะคะ มาฝากกัน สามารถที่จะสั่งซื้อและมีส่วนลดเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะสำหรับการสั่งซื้อออนไลน์ ค่าส่งบางร้าน ถ้าเราซื้อถึงขั้นต่ำที่เขากำหนดไว้ส่งฟรีด้วยนะคะ แล้วก็มีส่วนลดมากมายเลยค่ะ ไปหาซื้อมาอ่านได้เลย ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเล่มนี้หรือเล่มอื่นๆที่เอเคยทำรีวิวไว้ให้นะคะ ก็ไปหาซื้ออ่านได้เลยค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money